สุดยอด
ด่านโบรส เอาเลยนะกดเลยนะก็รออะไรอะรออะไรจังหวะเนี้ย รออะไรอะจังหวะเนี้ยมา อ้าวเฮียใครมันเอาของไปอะโคตรไวอะมี quest อะไรบ้างเนี่ยระบุผีอย่างถูกต้องในครั้งแรกถ่ายภาพวัตถุลอยตัวคุยกับผีทางวิทยุเปิดประตูบานคุยกับผีทางวิทยุนี่กูไม่เคย
มึงก็เฝ้าพูดอยู่นะ
ไม่ เออ อ้าวใครเอาของไปไหนวะซื้อสปอตไลท์มาดีกว่าวะเอ้ยคราบเลือดชัดเจนครับ
เจนครับเลือด
ชัดเจนครับคราบเลือดคราบเลือด
ผมมืดอีกแล้วไอ้เหี้ยเจอมึงบ่อยยังวะ
เฮ้ยคราบเลือดมีโอกาสเป็นอันนี้นะเคมปัสอะมีโอกาสเป็นตัวใหม่นะ
เออ
ใช่ป่ะ เนี่ย กูซื้อสปอตไลท์มาเลย <laughs> เนี่ย50เองเนี่ยก็อะไรกางเขนกูยังเชื่อมั่นในกางเขนกูป่ะ
อือฮึ
ว่ากางเขนกูอะเฮ้ยวาดแล้วโอ้โห เกมเร็วจัดใช่ป่ะวาดป่ะหรืออะไรวะเมื่อกี้
ไม่เห็นไม่เห็น
อ๋อกระดานมั่วกระดานมั่ว
กระดานมั่วกระดาน
กระดานมั่วกระดานมั่วโบราณเลยว่ะ
มีทิศทางโบราณไอ้เหี้ย
เอ้ยไม่แน่วะไม่แน่นะทำมันมั่วอย่างเงี้ย
แวมไพร์บอกแวมไพร์อายุสุกอายุเยอะนะเว้ยแวมไพร์อะ
แม่งแก่แล้วไงแก่ไม่ใช่อายุเยอะแก่เหี้ยแก่แล้ว แล้วก็เหลืออะไรวะ
จบอัญเชิญดิ
ฮะเหี้ยยังหาไม่เจอเลยใจะเย็นอุณหภูมิมา
อุณหภูมิยัง
ยังดำเซนเซอร์ป้าน็อตซื้อเซนเซอร์ป้าน็อต
เจอกระจกอ่ะ ใจเย็น
เอ็นไอ้เหี้ย
อันนี้เท่าไหร่อ่ะ
เฮ้ยครับเลือดว่ะ
ใช่ครับเลือดเฮ้ยโอ้โหเพื่อนกูโดนลากเลย
เอา
ไอ้เบอร์กูโดน
เดี๋ยวกูไปไหน
กล้องอยู่ไหนคิวกล้องอ่ะจะบอกนะมึงถือไปหมดเลยอ่ะ
ก็อยู่บนรถ
ใช่เหรอ
โอ้โห
อ้าวแล้วมึงอยู่ไหนตัวมึงอ่ะ
บ้าง
โอ้ครับเลือดเต็มเลยวะ
มันมีถ่ายภาพวัตถุลอยตัวถ่ายด้วยนะคือผีทางวิทยุแล้วก็เปิดประตูทุกบานเอาคุยกับผีก็เปิดประตูทุกบานแล้วก็ถ่ายภาพก่อนละกันก็เปิดประตูทุกบานเลยใช่ไหม
มาเปิด
กูได้เปิดอยู่งั้นอะข้างล่างยังไม่ได้เปิดมันครบนะ
ข้างล่างไอ้น็อตเปิดไอ้น็อตอยู่ข้างล่างพอดี
กูใจกุหลาบ
ไหว นี่ไม่รู้เอ้ยมนุษย์นะมนุษย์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 
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยไพ่ครับมัดเฮ้ยเอาว่ะ เริ่มมีแววว่ะ
อะไรจะตกใจเลย
เริ่มมี
ดูอันนี้ดิ
อะไรบ้างนะ
แววว่ะเริ่มมีแววว่ะ
เซนเซอร์แหละ
เซนเซอร์ยังเซนเซอร์ยังเดินตรวจให้ครับพี่ชาย
เซนเซอร์แหละ เฮียไม่บอกฟังเลยที่แบบกูตาย
อากาศเจอไวจัดนี่
โน้ตใช่ไหม
เฮ้ยมา
เฮ้ยเหี้ยดีนะกูออกทัน
โคตรไวเฮีย กูออกไม่ทันว่ะกูน่าจะโดนเด้งกูโดนเด้งทีนึง
แบบตายไง ตายแล้ว
ดูดิกางเขนกูจะกันเปล่า
แวมไพร์ก็เห็นกันนะ
กันกางเขนกันแวมไพร์ ไม่มาว่ะ ไอ้แคมปัสนี่
กูต้องการ
โอ้ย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 ไปแล้วไปแล้ว
อะไรโดนลากไง
ไอ้เหี้ยเกือบแล้วกู
<laughs>
ไอ้เหี้ยแม่งบินมาหา
มึงถ่ายภาพวัตถุลอยตัวยัง
ยัง
มึงเอากล้องมาให้กูนี่เอากล้องมา
ยัง
ไอ้เหี้ยเกือบตาย
แล้วก็คุยกับผีทางวิทยุเปิดประตูทุกบาน ได้ไหมเดี๋ยวไล่เปิดประตูทุกบานเอาละกัน
ไม่ตอนนี้มันมีอะไรบ้างอ่ะ
อะไรคือมีอะไรบ้าง
อุณหภูมิเท่าไหร่
อุณหภูมิยังตอนนี้ได้สมุดรอยเท้าแล้วก็การ
ทั้งหมดคืออะไร
สมุดมนุษย์เฮ้ยเฮียใครมันคำราม
ไม่เอาหน้ากากไปดูนะเดี๋ยวกูไป ประตูทุกบาน
แล้วมึงคาดว่าไปแล้ว
ตัวอยู่ไหนวะตัวเฮ้ยคำรามคำรามคำรามชัดเจน
พายอะ
โห
กูว่าเสียงอะไรมันคือคาคือคา
คำราม กูดูอ่ะ
กูดูอยู่ไหนวะใครเอาวูดูมาล่ะ
กูดูกูเองนี่แหละกูวางไว้แล้วอ่ะ
เอาอยู่ไหนอะ โยนเหรอ
มีสิทธิ์ป่าวะ
อย่าหาก่อนแถวๆเนี้ย
ไม่กูจะวางแถวนี้แหละกูวางกับกระดานเลยแล้วก็สมุด
ไอ้ถ้าผีตัวใหม่แม่ง
ถ้างั้นก็โยนแล้วล่ะกูว่าเหี้ยแล้วอะไรมันกันอะไรบ้างเนี่ยแวมไพร์อะไรนะ แวมไพร์กางเขนกันแคมปัสอะ แคมปัสกางเขนไปกันไอ้เหี้ยพ่อแม่อะ
แต่กันพระแม่
โอ้โห โอ้โหกันไม่เหมือนกันเลยไอ้เหี้ยเดี๋ยวออกก่อนออกก่อน
เฮ้ยมีครบเบิงกันคู่
เจอ
เอาผมก่อนกูอะ นี่เลย
คบเพลิงกันคู่เลยใช่ไหมเออคบเพลิงกันคู่เลยสวย
มา
งั้นเดี๋ยวกู save ตัวเองโดยการซื้อคบเพลิงมาก่อนละกัน นะ โอ้โหโคตรรัว
ทุกคนขายดี
โคตรรัว
ช่วงนี้ขายดีครับ
เอาคบเพลิงมาก่อนละกัน
ครบพง ไอ้ที่วูดูหายจริงนะเนี่ย
เออโยนโยนเชื่อกูโยน
เหลือเซนเซอร์
เดี๋ยวเซนเซอร์เนี่ย
เครื่องเซนเซอร์อยู่ไหน
เดี๋ยวกูถืออยู่กูยังไม่เจอเลย
มันไปหาของดีกว่า
เออหาของกันดีกว่า
เปิดประตูทุกบานได้ไหม
ใช่ใช่เปิดประตูบานแล้วก็ถ่ายรูปวัตถุลอยตัวถ้าเจอวัตถุลอยตัวก็บอกนะเนี่ยห้องเนี้ยชอบมีวัตถุลอยตัวนี่ไง
มันมีอยู่สองห้องส่วนใหญ่
โอเคถ่ายละ
ตัวโรงพยาบาลครบ
เสร็จแล้วกูก็เอาทิ้งไว้เลย มาหากูปะเนี่ย
ไม่รู้อะ
มาหากูปะเนี่ย อุ้ยเหี้ยนี่ไงมึง
ทัน
ห้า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 กูทันกูทัน
ห้าไม่เลสห้าไม่เลส
ห้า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 
โอ้โหยังสองตัวนี้อยู่ดีว่ะ
เหี้ยกูไปเอาคบเพลิงมาไปก่อน
ก็เป็นตัวแล้วแน่
ห้า เออไอ้เหี้ยอยากรู้เนี่ยกูจะได้แบบเลิกระแวงสิหวาดระแวงอุณหภูมิไม่ใช่ต้องหาอุณหภูมิตอนเนี้ยอุณหภูมิได้คือรู้แล้วตัวอะไรอะ
ต้องหาอุณหภูมิอ่ะ
ประตูหมดยังดูดิไปดูดิเปิดประตูหมดยังกูไปเดินเปิดข้างล่างมัน
อุณหภูมิ อยู่ที่ใครนะ
รู้หมดแล้ว
อุณหภูมิอยู่หน้าห้อง
ข้างบนเปิดหมดยังอ่ะกูเดินไล่เอง
ต้องหาอุณหภูมิมาได้แหละ
เดินไล่หาเองไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเดินไล่หาให้
หาของ ของข้างล่างไม่มีวะน่าจะอยู่ข้างบนเนี่ยแหละ
เฮ้ยสี่ไอ49 49อุณหภูมิอะ49
49แวมไพร์นี่ไง
เจอเลย
ไวเปอร์เออแวมไพร์
สวยโอ้กางเขนกูไอ้ทันทีแม่งไป item สุดยอดสุดยอด
ต้นนี้
item กู
ต้นนี้เบิกใหม่อ่ะ
รุ่นนี้เบิกใหม่ เงินเหลือไงเงินเหลือไงรวยไงบ้านรวย
อัพโหลดครั้งแรกปึ้ง
เอ้ยโคตรตึง แวมไพร์โบราณกำลังล่า
ตายแล้วก็หลับ
จุดเทียนสามเล่มไฟศักดิ์สิทธิ์
จุดเทียนสามเหลี่ยมไฟศักดิ์สิทธิ์ระเบิดทองคำก่อน
จุดเทียนทั้งหมดตรวจพลาสมาโอ้โหกูมีเกือบหมดอ่ะจริง
เออกันมึงก็ต้องทำหมดเลยงั้นนะ
ที่ตัวกูอ่ะ แล้วก็จุดเทียนสามเล่ม
ไป
กูมีคบเพลิงไว้จุดหนึ่ง
ตอนนี้จุดเทียนครบยัง
สองขาดอัน
อ๋อฝั่งนู้นไงเทียนนะ
นี่ตรงกลางตรงกลางมี
เออ
เอาอันกระจกไว้ดิ
ไป
กระจกอยู่ห้องขวามือเข้ามาได้ขวามือเลยมีห้องอันนี้อยู่อ่ะ
ไหนวะ
นั่นแหละ
ห้องฝั่งนู้นนะ
นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่แหละกระจกเออเอาดิเชิญนี่
เอาดิฝั่งนี้อัญเชิญดิเอาอะไรนะระเบิดทองคำเงี้ยอัญเชิญเซตออกนะให้อยู่คนเดียวพอแล้วไป
เออเออ มึงก็เชิญหน้าประตูแหละ
เราก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละ
เชิญเลยเชิญเลยมาแล้วมาแล้วมาแล้วน็อตอยากเล่นกระจกว่ะน็อตอยากเล่นกระจกว่ะ
มึงจะหา เนี่ย
อยากเล่นกระจกอ่ะ
มาหน้าบ้านเลย
อยากเล่นกระจกผีไม่มาอุ้ยว้ากูโดนลากกูโดนลากโอ้โหห้องใต้ดินเลยว่ะ
ห้องซ้ายมือวะ
ข้างใต้ดินเลยอะโอ้
โลกยังหาไม่เจอเลยเหี้ย
ลากกูมาไกลเลยเชีย
กะโหลกเบ็ดมินไม่มีว่ะ
นะเออหาของให้ครบกันก็ได้ไป
เออไปไป
ก็โลกกับนาฬิกา
แล้วก็มีห้องตรงเนี้ยเปิดไฟดิ
เอ้ย
เทียนเทียนมั้ง
ใช่เลย
มึงออกไปเลย
บอกไม่ทันหรอก
รอดปะ
โดนโดน
ระเบิดทองคำแล้วก็จุดเทียนสามเล่มมันจะได้แล้วมั้ง
เป็นจุดแล้ว
สวยแล้วก็ไฟศักดิ์สิทธิ์ที่มือกูที่มือกู
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ออกมา ผีร้าย
อัญเชิญดิอัญเชิญดิอัญเชิญดิ
Come on ยะทาวาริวหาบุรา ปูริปริสหารัง
กดน้ำไป
เอวะมีวะ
ดับเทียนเลย
มาแล้วมึง
ดับเทียนตรงกลางฝั่งนู้นนี่ข้างหลังมึงอ่ะ
เหี้ย ข้า
คนหนึ่ง
หายแล้ว
มันมีเทียนคนละอันอ่ะ
เออกูดับแล้วมา เหี้ยไปตั้งติดเหรอ
สวย
ทำเทียนทั้งหมดแล้วด้วยกูอะ
นู่นเทียนในฝั่งนู้น
ตัวดูซับพัดมาตัวดูซับพัดมามายัง
เอาไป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 เอา
ได้กูไปเอาเองโหกูต้องโดบยาวว่ะต้องโดบยาวว่ะ
อยู่ข้างนอกยังไม่ได้มา
กูอัญเชิญดิ
เดี๋ยวแป๊บนึงหาอะไรนะกูจะมาเอาอะไรนะอ๋อ
พัดมาพัดมา
เฮ้ยดับเทียนไงอ่ะดับเทียน
ตัวดูซับพัดมา มันอยู่ในกลางบ้านไม่ใช่เหรอ
เทียนเหลือเทียนละอันหนึ่งกูเทียนเทียนเหลือกูเอาเทียนกูเปล่าแล้วนะเฮ้ย
เนี่ยไงตัวดูซับพัดมาไอ้เหี้ย
เทียนยังไม่ดับเลย
เฮ้ยเทียนยังไม่ได้
มันไม่มา
ดับเทียนก่อนดับเทียนก่อน
เลย
เออเทียนอยู่ไหนอะฝั่งนู้นอะดับยัง
ข้างล่างข้างล่าง
เทียน
เฮ้ยมาแล้วไอ้เหี้ยกูไม่ทันว่ะ กูอาจจะโดนนะกูอาจจะโดน
กูดับเทียน
เอ้ย อี
เทียนแบบแอะแล้วก็แบบไปเลยแอะเดี๋ยว
เออดับเทียนยังวะ
เทียนกูไล่ดับอยู่แล้ว
เหลือตรงไหนอะเหลือตรงไหนอะแล้วมึงได้จุดปะข้างล่างเออแล้วก็ดูซับพัดมากวนเชิญล่างงั้นอะ
ได้เหลือข้างล่างโอเค พัดมา
เอ้าตัวดูซับพัดมาใครเอาไปใครเอาไปอะ
พัดมาระเบิดเงินที่กู
กำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไปเฮ้ย
ใครตัวดูซับพัดมาไปมึงเอาไปไง
ไม่ใช่กู
อ้าวใครเอาไปอ้าวมึงไหนวะเอออ่ะเออ
วาง อัญเชิญเลยหน้ากากกระจก
ยิ้มอยู่ข้างหลัง
ยะทิทังจาตาริปุริสยุคาสุขียตานังปริหารัน นี่ไง อย่าอยู่ข้างหลังกูแล้วเมื่อกี้
นี่ไหนวะ
อยู่ข้างหลัง
แล้วก็ระเบิดเงิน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 
ระเบิดเงินระเบิดเงิน
อยู่ที่กูที่กูถืออยู่
เอานะ สวย แล้วก็
เฮ้ยเอาทิ้งกระจกทิ้งกระจกเลย
อาเชิญเลย ได้กูทิ้งเลยนะ
ทิ้งทิ้งทิ้ง
เออมันก็อ๋อไอ้กระโหลกอยู่ตรงนั้นไงห้องที่มีโลงศพอะใช่ป่ะ
เราเจออะไรบ้างแล้วนะ ไม่มีกูไปดูแล้วไม่มีเมื่อกี้
หรอไม่มีหรอ
แต่กูว่ามันได้อยู่ข้างล่างนี่แหละเนี่ยไม่มีปกติจะมีจะมีอัน
กูตัวดูซับพัดมาไปด้วยละงั้นอะ
อ๋อกระโหลกได้อยู่ขวามือตรงนี้ปะ
มีป่ะ
กูเคยเห็นอยู่
โอ้ยเฮียโอ้แม่อายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานางโอ้ยดุเกินพี่ชายไม่ใช่พี่ลุงไม่ใช่ลุงแล้วทวดแล้วระดับเนี้ยสวยไม่หลอกด้วยวะ
ไม่เจอจริงวะ
ข้างบนนี่แหละมั้งทางนั้นนะกูว่าข้างล่างไม่เจอจริงอะคิว
กูก็ไม่เจอกูไปหาแล้วไม่เจอ
เหลืออะไรนะกะโหลกกับนาฬิกาอ้าวออกทันปะเนี่ย
ไม่ทันด้วย กันได้อีก2 ที
ทันวะ ทันวะ หลอกไป
มากกู
สวย
โอ้โหเสียง
เสียงแม่งหลอนจัด
ไม่ตบหัวกูด้วย
<laughs> เฮียข้างล่างแหละคิวเชื่อกูป่ะ
กูหาไม่เจอว่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูหาใหม่อะไรนะกะโหลกกับอะไรนะนาฬิกา
โลกกับอเมทิก
นาฬิกา กะโหลกมันไม่น่าหายากนะ
ห้องบาทหลวงก็ไม่มีนะ
กะโหลกไม่ได้หายากเลยนะแต่ประเด็นคือมันอยู่ไหนเถอะโอ้ยตายแล้วมึงไม่มีใครหนีทันอะกูบอกเลยตรงเนี้ย มาน็อตมึงกับกูอะใครจะโดนเอาดิดูดิ
กันได้รอบเดียวด้วยอ่ะ
กูไก่น็อตไม่โดนนะคิวโดนป่ะน่ะ
อืม
อ้าวอย่ามาทำให้อยากแล้วจากไป มีป่ะ
ดูละกูเจออเมทิกละ
อ้าวเจอแล้วอยู่ตรงไง
เดี๋ยวก็โลก อยู่ห้องบาทหลวง
กะโหลกอันเบลเลอร์หาไม่เจอได้ไงงงโอ้ย มันอยู่ข้างล่างนี่แหละ
เนี่ยโดนกูชัวร์
ไม่มึงก็กลัวน็อตไม่มึงก็กลัวพอกูได้ยินเสียงเมื่อกี้
กูทัน
ไม่มึงก็กลัว
กูมีสิทธิ์อยู่ข้างล่างเยอะกว่าว่ะ
ใช่ไหม
กูล่างโทษนะแม่
เนี่ยไอ้เหี้ยอยู่ที่เดิมเนี่ยตรงลงศพเนี่ยคิวไม่มีได้ไงวะ
ตรงไหนวะไหนตรงไหนตรงไหน
ไหนวะ
มานี่มานี่มา
ลงสุดตรงไหน
ตรงไหนวะ
นี่มานี่มานี่มานี่กันนี่มาตรงนี้ก่อนตรงทางลงชั้นล่างเนี่ย
ฝั่ง
ทางลงชั้นล่างฝั่งทางเข้าเนี่ยทางฝั่งรถอะฝั่งทางเข้ารถอะ
อ่า
มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้เหี้ยวางอยู่ที่เดิมเลยเนี่ยทางลงตรงเนี้ยตรงทางที่เราเข้ามาในบ้านอะ
นี่กูอยู่หลังมึง
ไหนวะอย่ามึงอยู่ไหนวะใช่หรืออันนั้นเปล่านี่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 มึงมองขึ้นมานี่
ใช่อันนี้กูเว้ย
นี่นี่นี่หันหลังมานี่ นี่ใช่ไหม อย่างงี้ปุ๊บเนี่ยวางอยู่ตรงเนี้ย
ตรงนี้กูยังไม่เคยหาเลย
เอ้ากูไม่เคยเข้า
เอ๊ะมันวางอยู่ตรงเนี้ย
กูไม่เคยเข้าห้องนี้เลย
ใช่เลยไม่เคยเข้าห้องนี้กันเลยเหรอ
เออ
เฮ้ยกูเคยกูจำได้กูเคยเจอรอบนึงแล้วก็ไปเจอฝั่งนู้นนะรอบนึง
กูไม่เคยเข้าห้องนี้เลย
เออไป
กูไม่เคยเข้าห้องนั้นเลย
ครบละงั้นอะโอ้ยโอ้โห
โอ้ย
ออกทันออกทันกันปะรุ่นนี้ออกทันวะรุ่นนี้ออกทันวะ
พวกนี้ออกกันวะ
ออกทันนะออกทันนะ
กูไม่ออกอ่ะ แข็ง
แข่งด้วยวะ
ไม่ไงเฮีย
โดนเหรอ
พลาดเลยเออ
ไป อะไรกูอะอับราฮัมบริงบะเฮ
คิดอยู่ค่ะ
เออกิดเอามายัง
ยัง
ไปเอามาดิน็อต
ด่านนี้ลิงก์ไม่ได้นะเฮีย
จำได้กูทิ้งไว้ตรงไหนวะ
ด่านนี้ลิงก์ไม่ได้นะ
ด่านนี้ลิงไม่ได้นะลิงแล้วบั๊กนะด่านเนี้ย
อย่าเพิ่งล่าเด้อเหี้ยกูเหลือเนี่ย
เออกูก็จะหมดแล้วไอ้สมองละกูถือนี่นะกระโหลกกับหน้ากากนะอย่ามันมองง่ายดิ ไม่ใช่อะไรเลยมองง่ายดิหน้ากากกับกระโหลกใช่ไหม
เอามาที่กู
นาฬิกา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  แล้วก็ กระโหลกอยู่ที่กูโอเค แล้วก็อะไรอีกสร้อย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 เป็นของทันป่ะน็อต
ไอ้เหี้ยเกือบโดนละ
เฮียเปลี่ยนของทันอีกอะแล้วก็หน้ากากไหนวะ
ไม่ยัง
ต้องรอมันวนใช่ไหม
อุ้ย
ต้องรอมันวังวนก่อนใช่ไหมยังไง
มีวังวนด้วยเหรอวะเฮีย
เออวังวนอะ
โปเกบอล
ถ้าต้องการหลุดจากวังวนอะเคยฟังไป ต้องไม่ยอมทนอยู่ดอกนี้บ่มีเจ้าของเพราะเจ้าของคือผีเอ้ยกูจะบอกอยู่ที่ใครอ่ะ
หมา
อ้าวไอคิวมาปะ
ไม่มี
อ้าว
มึงบอกจะวิ่งไปเอามึงก็ไม่ไปเอา
ใครบอกไอ้เหี้ย
มึงเมื่อกี้
ตอนแรกกูบอกจะเอากูจะไปเอากิจไม่ใช่ไงตุ่ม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 เดิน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 
ตามมาได้ไกลที่ฟ้าข้างนอกมา
อับราฮัมบริงตะเฮ เนี่ยนะป้าจากตรงนี้เลยนะไปเลยปิกาจู เอ้ยไม่บักนะไม่บักนะไม่บักนะเออแม่ง
เอ้ย
พอพักฝาแม่งไม่เข้า
<laughs> อ่ะ เฮ้ย